ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ล้างคลองทุกคนนะครับ เดี๋ยว วันนี้มาเช็คหมายปลาคลองกันเหมือนเดิมนะครับก่อนถึงหน้าหนาวนะต้องเช็คหมายปลาคลองไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวพอถึงหน้าหนาวจริงจะไม่มี หมายทำคลิปนะ เดี๋ยว วันนี้เรามาเช็คปลาคลองกันครับว่า ปลาคลองนะเริ่มจะกัดหรือยังหรือว่ามีตัวหรือเปล่านะครับ นัดกับ น้องอาร์ตเอาไว้นะครับผม นะ tester ล้างคลอง นะครับ เมื่อก่อนเป็นจาก เอฟ ซี ตอนนี้เป็น tester แล้ว นะครับ โอเคครับผมนะเหมือนจะมาแล้ว นะ มาถึงพอดีเดี๋ยวไม่ต้องห่วง สวัสดีครับผม
ครับ ไม้มันไปทางนู่น
หมายไปทางนั้นใช่ไหม
ครับ แล้วขับตามไม้มาเลย
รถ รถรถไปได้เลยไหม
ไปได้ครับ
ไปได้เนาะ
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเจออาร์ตแล้วไป มาเข้าหมายกัน
แม่ กัดใช่เหรอ มันอยู่ในแบบ อยู่ในป่าไงเรามองไม่เห็นว่ามัน มันกัด โดนหรือยังไม่โดนอะไรเงี้ย มันต้องเสียงวัด พอเสียงซับขึ้นมาปุ๊บมันก็ ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยได้ตัวแล้วแบบนี้ ยกเว้นแต่ว่าจะกด free spool แล้วให้สายวิ่ง แค่นั้น ก็ไม่โดน
เขียว
มันกินยาก ขามันอยู่ในหญ้า ลึกเลย จะซ้ำด้วย อุ้ย กัดกระชากอ่ะ ไม่อยู่ด้วย ตัวสวยเลย
เอาใหม่ เอาใหม่ดิ
เขี้ยวอ่ะ กระชากอยู่ปากเขี้ยว ชะลาใจไปเอาไหม ที่แรกตรงนั้นมันก็ไม่โดน ก็ไม่แม่น อืออยู่ไหม กดดีเลย ยากดีนัก ได้ซูมไหมเมื่อกี้
เต็มปาก ได้
เช็คหมายปลาคลองนะครับ เป็นอะไรที่กัดยากมากนะ เขี้ยว ด้วยปลายังไม่ลงจากนาด้วย นะครับตัวแรก กัด ละไมนะครับเหยื่อยางตะขอเบอร์สอง นะครับจากค่ายล้างคลอง นะดูหมายที่หนึ่ง ตรงนั้นเป็นโลกนะเขาเรียกอะไรวะที่ดักปลาน่ะ
คอนโด คอนโด
คอนโดอ่ะเออแล้วผมก็ตีอยู่ข้างๆคอนโดนั่นแหละ ลากมานะครับ ก็ ไซส์นี้นะครับส่วนมากนะครับปลาคลองช่วงนี้ ก่อนถึงหน้าหนาว นะ หายากนะวันนี้บอกเลยว่าหายาก นี่เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพ
ร้อน โอ้